Welcome to Mobile Legends!
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AOFFER Caster นะครับ วันนี้อยู่กับผมและเกม
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Mobile Legends Bang Bang นะครับ วันนี้ฮีโร่ที่ผมเล่นก็ชื่อว่าปากิโต้นะครับ
All troops deployed!
ตัวนี้ combo สนุกนะครับ
Why take the punch when you can dodge it?
Launch attack! Battle spell is ready.
บางคนก็เขาจะชอบ combo สอง stack เนาะแต่สำหรับผมสาม stack นะครับแล้วผมจะสอนวิธีการ combo ด้วยเนาะสำหรับคน ที่ combo ไม่เป็นนะ
I earn respect with my fists.
ครับ วันนี้ผมยืนเลนเจอกับซันนะครับ นี่ผมจะรอตี creep จังหวะสุดท้ายเนาะ
No time for regret.
นี่แน่ ใส่เอฟเฟกต์นิดนึงอะ <laughs> อุ้ย
My fists,
นี่
my life.
ผมขอทักทายเขาก่อนหนึ่งทีนะ
You are stronger than your fear.
ไอเทมชิ้นแรกที่ผมออกเป็นจะเป็นขวานดูดเลือดนะครับ อ่า
Learn from defeat.
อุ้ยเขาก็ทักทายผมคืน อันนี้ถ้าตีร่างปลอมซันนี่เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะ
Every scar of mine is a badge of glory.
คือถ้าเราเจอซันแล้วซันปาร่างปลอมรัวๆนี่ดีนะครับ ดีสำหรับเราเนาะ เพราะว่าเวลเราจะนำนะครับ
Beware of ambush!
นี่เลือดเขาก็พอ
Roll with the punches.
อุ๊ย เกือบแล้วครับ อุ๊ย
Initiate retreat!
รู้เหรออุ๊ยเพื่อน ตรงนี้ ฟาร์ม ฟาร์มทีมผมอะ
Resilient, strong, and determined.
อ่าอันนี้ผมจะ skill หนึ่งเพื่อเอา
Journey with no end in sight.
อ่าเรียกว่า อะไร
Initiate retreat has been slain.
เอาเกาะนะครับ ผมขอยืมเลย
Busted!
An enemy
A knockout!
slain.
อุ๊ยเลนผมมันทำไมมันดุเดือดจังอะ
Double kill.
The world makes way for the man who knows where he's going.
ผมไม่รู้ ฟาร์มทีมผมเขาไม่เห็นหรือเปล่านะครับ ทำไมเขาถึงไม่ไปฆ่าซันนะ
Attack the turtle.
จังหวะที่ซันเลือดน้อยเนาะ ตอนนี้เขาก็ไม่ได้สนใจเต่าด้วยนะครับ เพื่อน
Take down the turtle.
คือเล่นฟาร์มนี่ต้อง
Okay.
อ่าโฟกัสเต่านิดนึงนะครับ นี่ผมจะ combo นะครับ
I bring hope with my very hand.
สอง สอง หนึ่ง สาม แล้วก็สองเข้าไปอย่างนี้นะครับ
An enemy has been slain.
ร่างซันผมไม่ชอบอยู่อย่างตรงที่ว่าร่างปลอม ร่างปลอมมันเยอะนะครับ
It's the hardships I went through that built me up.
พอร่างปลอมมันเยอะเนี่ยมันก็
Ally has slain the turtle.
เอาตรงๆผมก็รำคาญนิดนึงนะ
Life is a fight. Try to be the winning side.
รำคาญร่างปลอมมันแน่ ผมจะทำท่าเป็นตีคลิปแต่จริงๆแล้วผมจะ skill เข้าไปหาเขา
Initiate retreat.
Busted! Make every move count.
ที่เขากดวิ่งเร็วนะครับ เขาใช้ spell วิ่งเร็วไปแล้วนะครับ ถ้าเขา
Why take the punch if you could dodge it?
อ่าเขาว้ากลับบ้านไปแล้ว ผมกล่าวว่าถ้าเขายังไม่กลับบ้านผมจะ flicker เข้าไปต่อยเขานะครับ นี่ผมจะ auto creep เลยเนาะเพราะว่าเขากลับบ้านนะครับ ไอ้เกาะเหลืองๆของป้อมนี่ถ้าเราตีเราจะได้เงินด้วยนะครับ เห็นไหมผมได้ละสามสิบกว่า นี่ผมขอวิ่งกลับก่อนเลยครับ คิวเลือด สองสองหนึ่ง
It's the hardships I went through that Busted!
สาม
An enemy has been slain.
มันสามจังหวะที่เขาแยกล่าง
Killing spree.
skill มันก็เลยไม่โดนนะครับ
The world makes way for the man who knows where he's going.
ปามาแก ปามาผมก็ตีอ่ะดิ เออ
Make every move count.
เออปามานายปามาเราก็ตีอ่ะ
Shut down. Sorry.
นี่เขาไปตีหลังทีมนะ
My fists, my life.
Request backup.
And a knockout!
อ่ารอบนี้รอบนี้คิวได้แล้วนะครับ สักทีนะครับ กว่าจะคิวได้นี่นานเหลือเกิน นี่กัดฟันพูดหน่อย
You are stronger than your fear.
ไอ้นี่แหละ จริงตัวไม่ได้หนามากครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะอ้อมไปดักเขาตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะมาฟาร์ม creep ตรงนี้เนาะ creep ตัวนี้ อ่ามาจริง ด้วย
Life is a fight.
สองสองหนึ่ง
Try to be the winning side.
สาม สอง
Slain an enemy.
แยกล่าง
Learn from defeat.
นี่ผมรอ skill cooldown เนาะ
Double kill. An ally has slain the turtle.
I earn respect with my fists.
ถ้าเขาไม่กลับบ้านผมจะ flicker เข้าไปต่อยเขานะ โอเคเขาปาตัวปลอมแล้วเขาหมดโอกาสหนีแล้วนะครับ
No time for regret.
Killing spree.
เขาปาตัวปลอมเขาก็
Your team destroyed a turret.
เท่ากับตายแล้วนะ
You destroyed a turret.
เพราะ skill ปาตัวปลอมนี่เป็น skill เดียวของเขานะครับที่สามารถหนีได้นะครับ ถ้าเขาปาไปแล้วเขาก็จบนะ
Every scar of mine is a badge of glory.
ลูกทีมผมก็ดุเกิน
It's a journey with no end in sight.
ได้ไหมนะต รงกลางน่าจะตายนะครับใส่ขอบตายไหม ไม่ตาย
Roll with the punches.
อุ้ยผมอยากฟึบๆเข้าไปอ่ะอุ้ยผมโดน skill ulti ผมกลับไปล่างก่อนดีกว่านะครับ
Resilient, strong, and determined.
ไม่งั้นเดี๋ยวป้อมแตกเพราะซันนี่เป็นตัวที่ดันป้อมเร็วมากนะครับ เราต้องคอยระวังไว้เนาะ
I bring hope
ปลาตัวปลอมมาตัวจริงก็วิ่งไปแล้ว
hands.
อยู่ข้างหลังนู่น
Killing spree! Shut down!
เออเกมนี้ผมคิดว่ามัน น่าจะขาดแล้วนะ
You are stronger than your fear.
ครับ งั้นผมจะออก damage เลยแล้วกันเนาะ item damage ชิ้นที่สาม ปกติผมจะออก item damage สองชิ้นแล้วจากนั้นก็เป็น item ป้องกันนะครับ
Learn from defeat.
เป็น item ที่เพิ่มเลือดขึ้นมานิดนึงเนาะ แต่ว่านี่เกมมันน่าจะขาดแล้วผมก็เลยเจาะเป็น damage ทั้งสามชิ้นเลย ไปไหนละ
I earn respect with my fists.
ทันมัน อุ๊ย
Why take the punch if you can dodge?
Mega kill! Double kill!
ข้างหลังตาย ผมจะตามซันเนาะ ตามทันมัน
Enemy double kill! Shut down! Unstoppable!
And a knockout!
อุ้ย skill สามไม่ถึงอะ skill สองก็หมดแล้วนะจังหวะเมื่อกี้
Your team destroyed a turret!
ซันนี่ ดวงแข็งจัดๆอะ
It's a journey with no end in
นี่ผมว่าผม ต้องรีบออกละ
Team destroyed a turret!
sight.
จริงเมื่อกี้ผม ห่วง skill นะครับ คือผมคิดว่าผมค่อยๆเดินออกน่าอาจจะได้อยู่แต่ก็เห็นมันว่ามัน slow มากๆแล้วนะครับน่าจะไม่รอดแล้ว
Busted!
เรียบร้อยอุ้ย
Request backup!
เนี่ยครับพอเกมนำเนาะ เกมนำก็ เขาก็ชอบ warp กันนะ
It's the hardships I went through that built me up.
ถ้าคนจริงนี่ต้อง warp ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับตั้งแต่สกอร์ศูนย์ศูนย์เลยนะครับ แบบมั่นใจในตัวเองเลย แต่นี่คือเกมนำแล้ว ก็
The world makes way for the man who knows where he's going.
วาบโชว์นิดนึง
An ally request backup.
โอเคผมจะออกไอเทมป้องกันนะครับ เออผมกำลังคิดว่าจะออกเกาะไหนดี ผมเกาะนี้แล้วกัน
No time for regret. Every scar of mine is a badge of glory. It's a knockout.
Mega kill!
เดี๋ยวช่วยเพื่อนค่ะ อุ๊ย มันนานจัง ตัวมันอยู่ไหน โอ้ตัวมันอยู่ในป้อมนะ
Resilient.
ผมไม่มี flicker ด้วย ถ้ามี flicker เมื่อกี้ผม flicker ไปอัดหน้าเขาแล้ว
Destroyed a turret.
เพื่อนกำลังแย่ โดนซันไล่อะ
Roll with the punches.
Ally has been an enemy has been slain.
เรียบร้อย เพื่อนตาย <laughs> เพื่อนติดเล่นไง วิ่งหนีมาแต่แรกก็อาจจะไม่ตาย
My fist
สอง สอง หนึ่งสาม
and a knockout.
เออ อันนี้เป็นเมดนะครับ ตัวเขาบางเนาะ ก็เลยโดนแค่นี้ก็ตายแล้ว อุ้ยผมติด ไอเชื่อม damage อะ
Life is a fight.
โอเค
Try to be the winning side. And a knockout.
ออกก่อน อุ้ยเกือบตาย
Make every move count.
นั้นทีมผมเล่นดีนะครับ แต่ว่าบางตาก็เราก็อาจจะเจอแบบ อ่า เรียกว่าอะไรอะ ที่มันจะเป็น carry สองตัวครับ นี่ ตัวปลอมในหมดแล้ว
I bring home with my very hands.
เอา
Has been slain.
กลับไม่ทันนะครับ
Ally has been slain.
อุ้ยเพื่อน
Shut down.
อุ้ย ทำไมผม skill สองเข้าไปอ่ะ เน็ต delay เหรอ
Make every move count.
เมื่อกี้จริง skill สองผมกดไปนานแล้วนะครับ กดไปสักพักเลยเนาะ
Our turret has been destroyed.
No time for regret.
ต้องไปกันล่างแล้วครับ
Turret is under attack.
Roll with the punches.
ฮันโซมาอีกแล้ว
Resilient, strong, and determined. And a knockout! Busted!
อุ๊ย ไม่โดนเฉย ผมจะดันของเข้าป้อมนะ
Enemy has been slain.
An enemy has been Our slain. Turret is under attack.
นี่ carry ทีมผม
Double kill.
นั่นอันนี้นะครับ อันนี้คือตัวจริงเขาเนาะ
Attack.
ซันดันยับยับเลยนะครับ
I bring hope with my very hand.
Inhibitor turret is under attack.
A knockout!
ได้ไหมเนี่ย ผมรอ skill สองก่อน
Inhibitor turret is under attack.
ยังไงเขาก็ไม่รอด โอเค เดี๋ยวเราไปเอา
Take down the Lord.
หลอดกันดีกว่านะครับ ถ้าได้หลอดตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะจบแล้วนะครับเกม
My fists, my life.
ผมบอกให้เพื่อนมาก่อน เราไม่อยากยื้อนานนะครับ
Initiate retreat.
I earn respect with my fists.
ได้เพื่อน นิดเดียว
An ally has slain Lord.
เอาแล้วผมจะช่วยเพื่อนก่อน
A knockout!
An enemy has been slain.
Learn from defeat.
เมื่อกี้ฟาร์มผมเกือบตายนะไม่ได้ปะเนี่ยโอ้ไม่ทันแล้วอ่ะอุ้ย
Killing spree.
นี่ skill สองสองทีก็เพียงพอแล้ว
Why take the punch if you can dodge it?
แล้วผมกันกลับไปกันบ้านเดี๋ยว เอ็ม เอ็ม ไปแล้วนะครับ เขาไปกันทันแล้ว
Every scar of mine is a badge of glory.
ผมจะดันต่อ ได้ปะเนี่ย
Killing spree.
Life is a fight.
Team destroyed a turret.
Try to be the winning side.
ไม่ได้นะครับ ซันมันตีแรงนะนี่
Legendary.
นายจะไปไหน
Request backup.
ซันเขาชอบแยกดันเนาะ คือมันก็ปกติแหละครับ เพราะว่า
Backup.
เขาสู้ไม่ได้เขาก็ต้องแยกดัน
Are stronger than your fear.
มันก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่ง
You destroyed a turret.
It's a journey with no end in sight.
เนี่ยต้อง ดันคลิปเข้าไป แต่คลิปก็ตายเร็วเหลือเกิน อุ้ย เลือดผมก็หายเร็วเหมือนกันนะ
The world makes way for the man who knows where he's going.
แต่เราไปดันคลิปอีกเลนเข้ามาดิอืม
I earn respect with my fist.
ผมเกือบตายครับ
Ult is not ready.
เลือดเหลือนิดเดียวเองอ่ะโอ้ผมต้องออกกันเวทแล้วอ่ะแต่ผมออก กันกายภาพมาสอ
It's a journey with no end in sight.
งอันเลย
Spell in cooldown.
คือเวทเขามีตัวเดียวนะครับ ถ้าไม่รวมโลมฝั่งตรงข้ามเนาะ ถ้าไม่รวมโลมมา ผมรู้สึกว่าออกกันเวทมาอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
Make every move count.
ก็เลยออกเป็นการ กายภาพเป็นสองอันไปเลย เอานี่ผมไม่อยากเสี่ยงนะครับ เพราะว่าเขาเยอะกว่า ผมกลับไปกันเวท
My fists, my life.
แต่จริงเมื่อกี้ผมเอาก็ได้นะครับ แต่ผมกลัวตายครับ ถ้าผมตายมันจะไม่มีคนกันบ้านนะ
A knockout!
อุ๊ย
Our inhibitor turret is under attack.
อื ม เกือบแล้วนะครับเมื่อกี้
Is a badge of glory.
Our turret has been
โอเคผมเติมเลือดแค่นี้ก่อนนะ
is under attack.
ไม่ได้เพื่อนอย่าตามไป ตามไปตายเอง
Turret is under attack. Turret has been destroyed.
เออ แย่แล้วครับเกม ตอนนี้ ย่ำแย่มากนะครับสถานการณ์
Learn from defeat.
อุ้ย แพ้เฉยนะ ผมคิดว่านะ โอเค ผมต้องยอมตายละ อ่า แพ้นะครับเกมนี้ แพ้แบบงงๆนะครับ เป็นการแพ้ที่แพ้ได้ไงก็ไม่รู้นะ โอเค จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปครับ บ๊ายบาย